นิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่อง นครแลลับ ตอน ราชองครักษ์ ผลงานเขียนของ ชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่ สี่สิบสอง ทัพตะวันออก ท่านนายกอง ท่านนายกอง ได้ข่าวของท่านอาจารย์ของท่านนายกองแล้วขอรับ หัวหมู่บุญช่วยกับหัวหมู่ใจที่ออกไปตระเวนข่าวที่หัวเมืองตะวันออกเมื่อเจ็ดวันที่แล้ว กลับมาถึงที่พักของกองอาสาข่าววัดมหาธาตุ หัวหมู่หมายถึงผู้ใดกัน นายกองหนุ่มถามทันทีที่หัวหมู่ทั้งสองกับกองอาสาข่าวที่ส่งออกไปเข้ามายังศาลา กรมหมื่นเทพพิพิธขอรับ หัวหมู่บุญช่วยรายงาน ท่านอาจารย์ ทันทีที่นายกองหนุ่มได้ยินชื่อกรมหมื่นเทพพิพิธก็เกิดความรู้สึกหลายอย่าง ทั้งดีใจที่รู้ว่ากรมหมื่นเทพพิพิธยังมีชีวิตอยู่ และเสียใจเรื่องท่านหญิงจันกระจ่างที่ตนเองจากมา ข่าวว่าอย่างไรบ้างหัวหมู่ กรมหมื่นเทพพิพิธกลับมาจากลังกาทวีปแล้ว โดยเข้ามาอยู่ที่เมืองจันทบุรี แล้วเวลานี้ท่านขึ้นมารวบรวมผู้คนที่หัวเมืองตะวันออกได้จำนวนมากมาย คงหวังเข้ามาช่วยแก้กรุงเป็นแน่ขอรับ หัวหมู่บุญช่วยรายงาน ท่านอาจารย์ นายกองหนุ่มคิดถึงพระคุณที่ท่านอาจารย์กรมหมื่นเทพพิพิธมีเมตตารับตนเป็นศิษย์แล้วสอนวิชาต่างๆ พร้อมทั้งมอบพระขรรค์ปราบชมพูให้เป็นอาวุธประจำกาย อีกทั้งตนยังมีวาสนาได้ดูแลปกป้องท่านหญิงผู้สูงศักดิ์อันเป็นบุตรีของท่านอีก เมื่อคิดได้ดังนั้น นายกองหนุ่มจึงตัดสินใจไปเข้าพบพระยาตากสิน เพื่อขออนุญาตออกไปพบกรมหมื่นเทพพิพิธยังหัวเมืองตะวันออก ท่านหัวหมู่ ท่านรอกับผมอยู่ที่นี่ กระผมอยากพบท่านอาจารย์กรมหมื่นเทพพิพิธเป็นอย่างมาก แต่กระผมต้องไปขออนุญาตท่านเจ้าคุณเสียก่อน ว่าแล้ว นายกองหนุ่มก็รีบตรงไปยังค่ายวัดเกาะแก้ว ซึ่งในเวลานั้น เหตุการณ์ภายในพระนครนั้นเกิดการขาดแคลนเสบียงอาหาร ข้าวยากหมากแพง เพราะค่ายวัดศรีกุก ที่เป็นค่ายใหญ่ของมังมหานรธา นั้นคอยสกัดเรือสินค้าที่เข้ามาทำการค้ากับกรุงศรี ระหว่างทางที่จะตรงไปค่ายวัดเกาะแก้วนั้น นายกองหนุ่มก็พบทหารกลุ่มหนึ่งกำลังบังคับเอาข้าวสารกับชาวบ้านอยู่ เป็นคำสั่งของพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตให้เก็บส่วยเข้าคลังหลวง พวกเจ้ากล้าขัดราชโองการเชียวหรือ นายกองทหารพูดจาข่มขู่ชาวบ้าน ท่าทางของทหารกลุ่มนั้นดูแล้วไม่ต่างไปจากโจรเลย นายกองหนุ่มเห็นดังนั้นจึงเข้าไปขวางกองทหารนั้นไว้ แล้วเอ่ยถามนายกองทหารกลุ่มนั้นว่า นายท่านจะมาทำการข่มขู่เอาข้าวสารแบบนี้ไม่ได้ ท่านต้องแสดงตาคำสั่งก่อน ถึงจะถูกต้องตามกฎการเก็บส่วยเข้าคลังหลวง นายกองหนุ่มเจรจากับนายกองของกองทหารนั้น เพราะโดยปกติแล้ว การจะเก็บส่วยแบบนี้ต้องแสดงตาคำสั่งก่อน เจ้าเป็นใคร กล้ามาขวางทหารหลวงแบบนี้ อยากตายหรือไง กระผมเพียงแค่ให้ท่านแสดงตาคำสั่งตามระเบียบ ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจจริง ก็จงแสดงตาคำสั่งมา นายกองหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงอันดัง ใช่ใช่ นายท่านยังไม่แสดงตาคำสั่งให้ข้าดูเลย ชาวบ้านคนนั้นพูดเสริมขึ้น ด้วยอาการกลัวอย่างเห็นได้ชัด จึงต้องหลบอยู่หลังนายกองหนุ่ม เห็นทีต้องสั่งสอนให้รู้ว่าอย่ากล้ากับทหารหลวงเสียแล้วกระมัง นายกองคนนั้นยังข่มขู่ต่อ พวกเจ้าสองคนจับไอ้คนนี้ไว้ ข้าจะเอาไปสอบสวน ดูทีว่าอยู่ในคุกแล้วยังปากดีอยู่อีกหรือ นายกองผู้โง่เขลาหันไปสั่งทหารที่ตามมาด้วยให้จับตัวนายกองหนุ่มไว้ ท่านนายกอง ข้าว่าพวกเราอย่าไปยุ่งกับคนผู้นี้เลยขอรับ ทหารคนหนึ่งกระซิบ ทำไม ทำไมข้าจะจับมันไม่ได้ นายกองแสดงอาการไม่พอใจ ข้าเคยเห็นคนผู้นี้เป็นนายทหารข้างกายพญาวชิระปราการในคราวศึกตีค่ายปากน้ำพระประสบขอรับ แค่ได้ยินว่าเป็นทหารในกองทัพเมืองตาก นายกองนั่นถึงกับหน้าซีด พวกเจ้าเป็นถึงทหารหลวงกลับประพฤติชั่วช้าถึงขนาดนี้กล้าแอบอ้างราชโองการคงจะเอาไว้ไม่ได้ นายกองหนุ่มพูดจบก็ชักดาบอัฐมาศออกทำท่าหมายจะเข้าต่อสู้ พวกทหารหลวงพวกนั้นเห็นดังนั้นก็ต่างพากันวิ่งหนีเอาตัวรอด พวกชาวบ้านที่มุงดูกันในตลาดนั้นก็ต่างพากันขว้างปาข้าวของใส่พวกทหารหลวงกลุ่มนั้น พอเหตุการณ์สงบลง ชาวบ้านในตลาดที่ถูกข่มขู่นั้นก็ต่างพากันขอบน้ำใจนายกองหนุ่ม คราวหน้าถ้าคนพวกนี้กล้าเข้ามาเก็บส่วยอีก ให้ขอดูตาก่อนนะขอรับ ถ้าคนพวกนั้นไม่แสดงตา ก็ให้บอกไปว่าจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับท่านพระยาวชิระปราการที่ค่ายวัดเกาะแก้ว ที่นายกองหนุ่มพูดไปแบบนั้น เพราะเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก ท่านเจ้าคุณเองก็รู้เรื่องราว จึงคอยส่งนายทหารมาดูความเป็นอยู่ของชาวบ้านเสมอด้วยความห่วงใย นายกองหนุ่มเดินมาจนถึงค่ายวัดเกาะแก้ว เห็นคนในค่ายกำลังฝึกซ้อมกันตามปกติ เรื่องข้าวปลาอาหารภายในค่ายยังไม่ขัดสนเท่าใดนัก เพราะทางหลวงได้จัดสรรเสบียงมาให้ยังค่ายทหารต่างๆ อย่างพอเพียง แต่ถึงอย่างนั้น ท่านเจ้าคุณก็สั่งให้แบ่งอาหารส่วนหนึ่งให้กับชาวบ้านที่อาศัยรอบๆค่าย นับว่าเป็นความเมตตาที่หาได้ยากในยามสงครามนี้ ท่านเจ้าคุณให้ทหารบางส่วนที่ว่างจากการฝึกซ้อม ออกหาปลาปลูกข้าว ตามพื้นที่ดอนที่ปลอดภัยจากข้าศึก ด้วยนโยบายนี้กองทัพเมืองตากจึงเป็นที่รักของชาวบ้านชาวเมืองรอบๆค่าย และเป็นที่พึ่งในยามยากของชาวบ้านไปพร้อมๆกัน นายกองหนุ่มเข้าไปพบท่านเจ้าคุณ แล้วเล่าเรื่องราวของกรมหมื่นเทพพิพิธ พี่ยาเธอของพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตกับขุนหลวงหาวัดให้ฟังโดยละเอียด ตั้งแต่แรกเจอ จนได้เป็นศิษย์เป็นอาจารย์กัน รวมถึงเรื่องนครแลลับ เรื่องท่านหญิงจันกระจ่างโดยละเอียด พระขรรค์นี้ท่านอาจารย์กรมหมื่นเทพพิพิธก็เป็นคนมอบให้กับผมขอรับ นายกองหนุ่มเอ่ยขึ้น กรมหมื่นเทพพิพิธคงจะรักและเมตตาเจ้ามาก ถึงมอบยอดอาวุธให้เจ้าได้ครอบครอง หลวงพิชัยอาสาที่ได้ฟังเรื่องดังกล่าว พูดขึ้นด้วยอาการชื่นชมในตัวกรมหมื่นเทพพิพิธ ขอรับ ท่านอาจารย์ทรงเมตตากับผมมาก แม้แต่วิชากสิณท่านก็ถ่ายทอดให้โดยไม่ปิดบัง ลูก ลูกอยากออกไปพบกรมหมื่นเทพพิพิธใช่หรือไม่ ด้วยความรู้ใจศิษย์ ท่านเจ้าคุณจึงพูดขึ้น ขอรับ กระผมอยากจะไปพบท่านสักครั้ง พ่ออนุญาต พระยาตากสินอนุญาตให้นายกองหนุ่มไปหากรมหมื่นเทพพิพิธได้ตามต้องการ พ่ออยากขอให้เจ้ารายงานเรื่องราวต่างๆภายในพระนครให้กรมหมื่นเทพพิพิธพี่ยาเธอฟังทั้งหมด รวมถึงเรื่องไส้ศึกด้วย เพราะพ่อคิดว่า พระองค์ท่านน่าจะรู้ดีที่สุดว่าควรทำเช่นไรต่อไป ขอรับท่านเจ้าคุณ นายกองหนุ่มพร้อมหัวหมู่บุญช่วย หัวหมู่ใจ กับทหารติดตามอีกสองนาย ออกเดินทางโดยขี่ม้ามาทางใต้ของพระนคร ที่เดินทางได้สะดวกแบบนั้น เพราะพวกพม่ายังตั้งค่ายห่างจากพระนครมาก แล้วตัดทางลำเลียงทางน้ำทางทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกเพียงสองเส้นทางเท่านั้น เพียงสองวันก็สามารถมายังเมืองปราจีนบุรีได้ หัวเมืองตะวันออกนั้นไม่ถูกพวกพม่าเข้าตี ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผู้คนและข้าวปลาอาหาร เมื่อเข้ามาถึงเมืองปราจีนบุรี ก็เห็นว่ามีค่ายทหารค่ายใหญ่ตั้งอยู่ทางปากน้ำแม่น้ำปราจีนบุรี ทั้งห้าคนจึงขี่ม้าตรงไปยังค่ายนั้นทันที